กิ้งกิ้งโอ้ยยังไม่กิ้งไอ้เหี้ยโอ้ยมันเก็บสองมันเก็บสองอ้อยไม่กูโดนอีกแล้ว กริ๊ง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  โอ้โหไม่โดนว่ะ โอ้โห อ้าวชิบหายมีล่วงหนึ่ง อย่าพึ่ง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  โอ้ยไม่โดนว่ะ ไม่โดน โดนหนึ่ง โอ้โหโดนอีกแล้ว ใคร
Knockout.
เออ เออ เออ
Knockout.
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ย
Knockout. The winners are
ไอ้เหี้ยสายแบก โคตรแบกเลย
Blue Team.
โอ้โหโคตรแบกเลย ไอจีผมได้หมวกวาเคลลี่ระดับ1 ใน 10,000เฮ้ยเกินไป เหี้ยโคตรแบกเลย ยังปาไม่โดนใคร เลย
Choose a game mode.
อ๋อยังปาใครไม่โดนเลยเอ้ยนะ ค่อยๆเล่นไปคุณไกโกะเดี๋ยวมันก็ปาได้เว้ยเชื่อผม ผมหนีไปเล่น TFT เซต12 เลยแบบมวยบอมีอะไรน่าสนใจ TFT ไอ้
Ready, set, go!
League of Legends นะ เหรอ Teamfight Tactics ใช่ปะ ถ้าผมแบบว่านะผมเล่น Roblox สักพักหนึ่งแล้วผมไปเล่น PoE นี่ทุกคนจะอันนี้ป่าวะแบบนั่งดูเล่นเพลินๆ <laughs> เอาจริงนะ Path of Exile นี่เป็นเกมแบบเกมหมาของผมเลยนะลองจากไอ้ใช่อะเป็นเกมที่หนึ่งอะแต่อันดับรองลงมาคือ Apex อุ้ยกริ๊ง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  อุ้ยไม่โดน ผมจะว่าเดี๋ยวผมจะไปนั่งเล่นเกมอื่นเลยเนี่ยว่าแบบนั่งเล่นชิวๆเล่นไป
เฮ้ยสีทอง
ตัวใหม่หรือเปล่ามาลุ้นกัน มาลุ้นกันตัวใหม่หรือเปล่า อุ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดน
ใช่ แต่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้
อ๋อ
Knockout. Game over.
เรียบร้อยแมปอะไรพี่ DODGE STARS ครับผม
The winners are
เกินไปอะเราอะเกินไปอะ
Red Team.
เกินไปอะเราอะ
ไม่แต่ไม่ใช่
2-1 ไม่ถือลุมไม่ถือว่าลุมเฮียป๊อกเคยกล่าวไว้เดี๋ยวกูก็ไปกล่าวตอนไหนวะเอิร์ธ
Choose a game mode.
กูไปกล่าวตอนไหนวะ แบบนี้ควรชื่อแบบปลาไข่ แบบปลาไข่เค็มใส่จาน มันสนุกนะจริงเนี่ยแบบแนวกีฬาจริงผมอยากแบบให้ทุกคนเล่นกันเยอะๆนะ
Ready, set, go!
หนึ่งเลยเราจะแบบว่าได้แบบว่าเอาไปแบบออกกำลังกายด้วยโอ้ยเฮียมันไข่ปลาวะ ไข่ปลาใส่กูเฮ้อไข่ปลาไข่ปลาเฮ้อ เฮ้อ ไข่ปลาไข่ปลาใส่กู ไข่ปลาใส่ไข่ปลาใส่ ไม่โดนวะอุ้ย อ้าวเฮียมีคนหลับยิบหายละ เอ้ยเชี่ย เรียบร้อยเลย เอ้ยเน้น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  อุ้ยมันกิ้งกิ้ง โอ้โหกูปาไม่โดนใครเลยกูปาไม่โดนใครเลยแล้วใครหลุดบังก็ไม่รู้เนี่ยเอ้าชิบหายแล้ว กึ่งกริ้งกึ่งกริ้ง อุ้ย
Game over.
ให้ลองเล่น first person เหรอ
Set, go!
ให้ลองเล่น first person เหรอได้มา เฮ้ยทำไมมันง่ายทำไมมันง่ายมันไงมันง่ายกว่าวะ ทำไมมันง่ายกว่าวะ เอ้ยมันง่ายเหรอ
Knockout!
เฮ้ยทำไมเล่น first person แล้วมันง่ายกว่าวะ เอ้ย โอเคมีเทคนิค เฮ้ยมีเทคนิคมีเทคนิค มีเทคนิคโอเค อันนี้ใครมันบอกสูตรเมื่อกี้
Game over.
ใครมันบอกสูตรวะ
The winners are
แบบที่พี่เล่นชื่อว่าอะไรครับ DODGE STARS ครับผม DODGE STARS ครับถ้าใครแบบว่าไม่รู้ชื่อก็จอยตามมาก่อนก็ได้ครับถ้าสะกดไม่ถูก
Red Team.